สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะมาพบมาเจอกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนเดิมนะครับเนาะ ผมนะชีวิตผมนี่ก็อยู่ในป่าตลอดนะ <laughs> เป็นคนชอบป่าไม้ชอบอนุรักษ์ป่าไม้นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ สมัยเด็กทุกท่านผมคิดว่าเคยเล่นแน่นอนเลยนะสำหรับคนอีสานบ้านเรานะเล่นแน่นอนเลยนะครับสำหรับ พืชชนิดนี้และผลไม้ป่าชนิดนี้นะครับพากันเล่นแน่นอนเลยนะไปดูกันเลยนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับพี่น้อง <laughs> เห็นไหมอยู่ข้างหน้าผมนี่เองเนาะ หลายท่านคงจะรู้แล้วนะเมื่อเห็นภาพปุ๊บนะครับ รู้ทันทีเลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะพี่น้องเนาะในเขตภาคอีสานเยอะนะครับในเขตบ้านผมเยอะเลยนะสำหรับเด็กๆชอบเลยนะครับสมัยนี้ก็ยังมีการเล่นกันนะสำหรับสมัยนี้นะเด็กๆในสมัยนี้นะครับต้นนี้นะมีชื่อเรียกว่าต้นพลับพลานะแต่ภาษาอีสานบ้านผมนะที่เรียกกัน มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะครับจะเรียกว่าหมากคีดังสร้างนะครับพี่น้องเนาะหมากคีดังสร้างนะครับหรือนะ หมากขี้ดังซ้างอะไรประมาณนี้นะแต่ชื่อทางการที่เขาเรียกจริงๆนะครับเป็นชื่อภาษาไทยเนาะ เขาจะเรียกว่าต้นนี้ต้นพลับพลานะครับมาดูชื่อแต่ละท้องถิ่นกันบ้างนะครับบางพื้นที่ก็จะเรียกกอมหลายลายนะครับหมากหอมเนาะกระปกกระปูอะไรประมาณนี้นะครับคอมขมหรือ ก้อมส้มมะลายนะครับหรือขี้เถ้านะพลองส้มคอมเกลี้ยงนะมะลายนะครับพลาขาวพลาลายนะพลานะครับพลาลายควายนะ หรืออื่นๆมีอีกนะครับหรือจื้อมือแก่อะไรประมาณนี้นะตามที่ผมจำได้นะครับเนาะชื่อแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันเลยนะหลายท่านคงเคยเล่นนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะเอาไปนะครับทำบ้างผูอะไรประมาณนี้เนาะ เวลายิงก็จะดังนะดังปั้งปั้งอะไรประมาณนี้บ้างผูเนาะไม่ดูนะครับ ลักษณะใบของเขากันบ้างนะครับพี่น้องเนาะลักษณะใบเป็นยังไงนี่เลยนะครับสำหรับลักษณะใบเป็นอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องเนาะลักษณะใบของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะใบจะเป็น มีโคนนะครับมีมันวาวนะใบใหญ่เท่าฝ่ามือนะครับใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะและก็จะมีมันวาวนิดนึงเนาะก็จะมีขนเลยนะครับส่วนลักษณะผลก็นี่เลยนะครับลักษณะผลของเขาก็เป็นลักษณะนี้เลยทำไมผมถึงพูดว่านะสมัยเด็กเคยเล่นเนาะ หลายท่านรู้ดีนะครับในภาคอีสานบ้านผมเลยนะครับรู้ดีเนาะสำหรับผลไม้ชนิดนี้นะพลับพลาเป็นไม้พันธุ์นะที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของทวีปเอเชียโดยมีเขตกระจายพันธุ์นะครับครอบคลุมในภูมิภาคนะครับเอเชีย ใต้อะไรประมาณนี้นะหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับเช่นนะในประเทศนะอินเดียศรีลังกาบังกลาเทศพม่าไทยลาวเวียดนามกัมพูชามาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับรวมถึงตอนใต้ของประเทศนะครับจีนด้วยนะในประเทศจีนก็มีเช่นกันเลยนะครับสำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะสำหรับประเทศไทยของเรานะครับพบได้ที่ไหนเนาะพบได้นะส่วนมากจะพบได้นะในป่าเบญจพรรณชื้นป่าแดงนะป่าเต็งรังป่าดิบแล้งนะครับหรือ ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับน้ำโพ่นก็มีนะครับพี่น้องอยู่น้ำโพ่นก็มีนะน้ำสายหวยน้ำกันแท่หน้าหมู่นี้มีเบิด <laughs> พี่น้องเนาะมีนะครับตาม คันนาอะไรประมาณนี้ก็ยังมีเลยนะข้างทางเยอะที่สุดเลยนะครับในป่าเต็งรังก็เยอะนะครับในภาคอีสานบ้านเรานะครับมาดูนะครับ ในเรื่องสรรพคุณทางยานะครับหลักๆเลยนะเปลือกต้นเนาะใช้นะครับเปลือกต้นใช้ทำลายพิษของต้นยางน่องได้นะใครที่เคยใช้ยางน่องบ้างนะครับพี่น้องนะเป็น ต้นน่องที่นะครับยางเขามีพิษแล้วก็เนาะคนสมัยก่อนจะนิยมนะเอาน่องนะครับไปทาลูกธนูแล้วก็ไปยิงสัตว์ก็จะทำให้สัตว์นะเป็นอัมพาตได้นะครับอันนี้ก็นะครับเปลือกต้นของเขาสามารถทำลายพิษของยางน่องได้นะครับจำไว้นะใครเจอยางน่องนะครับเวลาเข้าป่าเลยจำไว้เลยนะให้นำเปลือกต้นของเขานะครับไปต้มน้ำดื่มเลยนะครับจะทำลายยางน่องได้นะคล้ายๆลางจืดนะครับมีสรรพคุณคล้ายๆกันนะผลแก่มีรสเปรี้ยวนะครับใช้รับประทานนะครับเป็นยาระบายได้นะใครที่ท้องผูกนะท้องไม่ถ่ายนะครับผมแนะนำเลยนะให้นำผลสุกของเขาเนาะไปทานนะครับจะเป็นยาระบายได้เลยนะครับลำต้นนะใช้เป็นยา ประกอบรักษาโรคลำไส้เหมือนกันนะครับใครที่มีโรคเกี่ยวกับลำไส้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกตามที่ผมพูดข้างต้นนะอันนี้ก็ช่วยได้นะครับรวมถึงนะผลแก่นะครับช่วยกระจายโลหิตนะใครที่มีโลหิตไหลเวียนไม่ดีหรือเลือดไหลเวียนไม่ดีอันนี้ผลแก่ของเขานะครับมารับประทานนะอันนี้จะช่วยในเรื่องนะครับ การไหลเวียนโลหิตและทำให้โลหิตไหลเวียนดีได้นะครับเปลือกใช้ผสมนะครับปรุงเป็นยาบำรุงโลหิตของสตรีได้เช่นกันเลยนะครับสำหรับนะครับใครที่นะเป็นโรคหอบหืดนะครับเป็นโรคหอบเป็นโรคหืดอะไรประมาณนี้นะให้นำแก่นของเขานะครับด้วยการใช้แก่นพลับพลาผสมกับแก่นโมกหลวงแก่นจำปา ลำต้นกำแพง7ชั้นลำต้นสบู่ขาวนะครับลำต้นพองเมียดและลำต้นคำพรอกนะครับนำมาต้มกับน้ำดื่มจะช่วยแก้โรคหืดได้นะครับใครที่เป็นโรคหืดเนาะอันนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับหรือจะใช้เนื้อไม้หรือแก่นนะครับมาต้มนะกับน้ำดื่มเลยก็ได้เลยนะอันนี้ก็สามารถแก้โรคหืดได้เช่นกันเลยนะครับไม่ต้องไปผสม กับสมุนไพรชนิดอื่นอันนี้ก็ยังทำเป็นยานะครับรักษาโรคได้เช่นกันเลยนะครับมาดูนะครับประโยชน์ของต้นพลับพลากันบ้างนะพลับพลามีประโยชน์เหมือนกันเลยนะครับผลสุกสามารถใช้รับประทานได้นะคนสมัยก่อนเนาะจะนิยมนะเอามาฝากลูกเอามาฝากหลานนะเวลาไปไร่ไปนานะครับไปเจอผลสุกของเขาเนาะจะนะเด็ดมาเป็นพวงเลยนะเอามาฝากลูกฝากหลานเพื่อให้ลูกให้หลานนะครับได้กินกันนะครับสำหรับ ผลสุกของเขาเนาะผลสุกของเขานะจะมีใยนะครับเป็นเหมือนเส้นใยนะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะครับ เวลากินนะครับจะคล้ายๆมีเส้นใยนะอันนี้ก็สามารถรับประทานได้นะครับใครที่ไม่เคยรับประทานนะก็พยายามไปหาดูนะครับว่ามีไหมนะแถวบ้านพี่น้องนะครับแถวบ้านทุกท่านว่ามีไหมนะครับก็ไปลองรับประทานดูนะครับผลสุกของเขานะผลเป็นอาหารโปรดของกระรอกได้เช่นกันเลยนะครับกระรอกก็ชอบเนาะ ใครที่เลี้ยงกระรอกนะครับสามารถนำผลของลูกพลับพลานะครับ นำผลของต้นพลับพลาขออภัยนะครับนำผลของต้นพลับพลาไปให้กระรอกกินนะครับอันนี้ก็กระรอกก็ชอบรับประทานนะครับรวมถึงนะกระแตก็ด้วยนะครับนะเปลือกนะให้เส้นใยนะสามารถนำมาใช้ทำเชือกหยาบๆได้นะครับ เปลือกต้นของเขาเนาะเรานะครับใช้มีดกรีดแล้วก็ลอกมาแล้วไปตากแห้งนะครับสามารถนะใช้ทำเป็นเชือกมัดของได้เช่นกันเลยนะครับอันนี้เปลือกของเขาเนาะผลดิบใช้เป็นของเล่นเด็กๆตามที่ผมว่านะครับ คนไทยนะครับจะเรียกบ้างนี้ว่านะครับบ้างผุนะหรือ ปืนเด็กเล่นนะครับปืนเด็กเล่นนะนะครับทางภาคอีสานผมจะใช้บั้งไม้ไผ่เนาะมาทำนะครับบั้งผุนะครับหรือฉับโพงนะครับแล้วแต่จะเรียกไปนะชื่อแต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันเนาะเด็กๆนะครับชอบเล่นเลยนะครับอันนี้ประโยชน์ของเขานะในอีกด้านหนึ่งนะครับส่วนเนื้อไม้ของเขานะครับก็มีความทนทานสูงเหมือนกันนะบางท่านเนาะไปเจอต้นใหญ่ๆก็สามารถนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้เช่นกันเลยนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับเพราะ ผมมารณรงค์นะครับให้นะครับอนุรักษ์ป่าไม้ให้รู้จักนะไม่ให้ตัดไม้ทำลายป่านะครับพี่น้องเนาะ ป่าจะได้อยู่กับเราไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับผมไม่แนะนำให้ไปตัดไม้ทำลายป่านะอนุรักษ์ป่าไม้จะดีที่สุดเลยนะครับพี่น้องเนาะผมขอร้องเลยนะครับใครที่ชอบตัดป่าไม้นะเลิกตัดนะครับผมว่านะอย่าตัดเลยนะปลูก ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ไม่ให้ตัดนะปลูกยิ่งมากยิ่งดีนะครับมันก็ห้ามไม่ได้เนาะใจคนใจเรานะครับใจเขาใจเราเนาะแต่ผมก็นะจะมาทำคลิปแบบนี้ซ้ำๆลงให้พี่น้องได้ดูนะครับเพื่อเตือนสติเตือนใจบ้างนะ สำหรับใครที่ชอบตัดไม้ทำลายป่านะครับผมก็ไม่ได้ว่าใครนะแต่ผมก็เป็นคนรักธรรมชาติจริงๆนะครับรักป่าไม้จริงๆเนาะครับพี่น้องเนาะผมก็ไม่ใช่หมออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมมาลงคลิปเนาะเพื่อเป็นสะพานเชื่อมให้พี่น้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่หมอยาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเนาะให้พี่น้องไปต่อยอดเองนะครับเวลานะครับจะไปทำเป็นยาทานจริงๆให้พี่น้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูหรือไปศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนกว่านี้นะครับข้อมูลให้แน่นกว่านี้ก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานนะครับจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ไม้พลับพลานะครับเป็นเชื้อเพลิงที่ติดไฟได้ง่ายนะแม้เป็นไม้สดก็เช่นกันนะครับคนใต้สมัยก่อนเนาะจึงนิยมนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาศพคนตายนะครับในสมัยก่อนเนาะจะนำต้นนี้ไปเป็นเชื้อเพลิงไปเป็นแม่ไฟนะเพราะมันติดไฟง่ายนะครับสำหรับต้นพลับพลาเป็นต้นไม้ที่ติดไฟง่ายที่สุดเลยนะครับสำหรับในบรรดาต้นไม้ใน ป่านะครับเราก็นะครับควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมตามที่ระบุไว้ ในตำรับยานะใครที่จะไปทำเป็นยานะไม่ควรใช้มากเกินไปหรือติดต่อกันเป็นเวลานานนะเพราะอาจจะทำให้เสียชีวิตได้หรือนะอาจให้ทำให้เรานะครับเสียสุขภาพได้นะอันนี้ไม่ควรระวังนะเด็กและสตรีมีครรภ์ผู้ป่วยเรื้อรังควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนนะก่อนที่จะมาทำเป็นยาแผนโบราณทานนะครับอันนี้ ผมย้ำเลยว่านะครับ อันนี้คือนะอันตรายจริงๆนะครับ เราต้องไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องนะคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เสื้อผมก็ขาดเนาะเพราะผมไปทำงานเนาะผมทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเป็นกรรมกรมันก็นะครับอย่างนี้แหละนะครับมันต้องใช้แรงเยอะเสื้อก็ขาดนะครับ อันนี้คือนะครับอาชีพผมเนาะอีกอาชีพหนึ่งผมก็นะครับเป็นยูทูบเบอร์นะยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ EP นี้พอแค่นี้ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมครับ